สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สิพามาเฮ็ดไก่ห่อใบเตย เราก็เอาขาสะโพกนี้ติดกระดูก เอามาตัดเศษ มันที่ว่าเราบ่เอานี่เอาออกก่อน เสร็จแล้วเราก็สิ ปาดข้างๆ อันนี้ก็ปาดข้างๆ แล้วเราก็เอานี่มีดสอดข้างล่าง ตัดจึ๊บ ออกละ นี่เขาก็สิปาดเป็นสี่ส่วน สี่ส่วน ติดหนังจักหน่อย ทำไป เฮ็ดไปจนแล้วแล้วเราก็สิไปหมักเด้อจ้ะบัดนี้ หมักไว้ประมาณคืนหนึ่งแล้วเราก็สิมาห่อทอด หั่นเสร็จแล้วบัดทีนี้เราก็สิมาหมักเด้อจ้ะ เราก็จะมาหมักนะคะอุ๊บ น้ำมันหอยนะคะ กะบ่ถูกกะด้วยตาเปล่าว่าซั่น พริกไทย ทอดภูเขาทอง
Fenêtre. Vraiment horrible.
กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ
Dans ta chambre, t'es à l'abri.
ขิง บดขิงบดละเอียดไม่ละเอียดใช่ หยาบหยาบขิงบดหยาบหยาบ ส่วนหนึ่ง เราใส่อะไรไปแล้ว ลืมข้าวเลยทีนี้ ซอส ซอสหวานซอส ซีอิ๊วดำ น้ำมันงา น้ำมันงา หอมหอม น้ำตาลทีนี้ค่ะ น้ำตาล ตาลจัก สาม สามช้อนเนาะ ใส่รสดีจักหน่อย รสดีนิดนึง นิดนึงบ่สองนิด อันนี้เราก็จะใส่นม นมสด แป้งมัน ใส่นมสดลงไป ก็กระเทียมใส่ นมสด แป้งข้าวโพด นี่แป้งข้าวโพดนะคะ พอไก่ เสร็จแล้วเราก็ผสมให้เข้ากัน หมักไว้ประมาณ สี่ชั่วโมง ถ้ามีเหล้าจีนก็ใส่ใส่เหล้าจีนได้ แต่ว่านี่ไม่มีเหล้าจีนนะคะ ไม่ใส่เหล้าจีนนะ หอมน้ำมันงาหอมขิง หมักไว้สี่ชั่วโมงค่ะแล้วมาห่อใบเตยทอด ลืม ซอสพริก เด็ดไปเฮ็ดมากก็หลงลืมแม่นบ่สูตรก็ได้ ใส่ซอสพริก ซอสพริกก็เสร็จเลยค่ะ นี่คือใบเตยนะคะ ใบเตย เราก็จะมาล้างให้สะอาดแล้วก็จะไปห่อไก่นะคะ อันนี้คือไก่ที่เราหมักไว้เลยจ้ะคืนหนึ่ง แล้วเราก็สิมาห่อใส่ใบเตย ที่เราล้างสะอาดแล้วแล้วก็สิไปทอด นี่ก็คือใบเตยที่เราม้วน จะเอาใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึง ดึงเสร็จแล้วเราก็จะสอด สอดปลายมันขึ้น เอา โอ้ย สอดไปเราก็สิเห็นบ่ก็สิก็สิปิด ปิดแล้ว อยากสอดอีกอันนึงก็ได้ สอดให้มันปิดอีก ได้จั่งซี้แล้วเราก็สิไปทอดเด้อจ้ะบัดนี้ ตัดสักหน่อย ตัดไป ตัดออก ไปทอดกินกับน้ำจิ้มเลยค่ะ เราก็สิหั่นเข้าจั่งซี้เนาะ เอาทางนี้ จั่งซี้ เราก็สิม้วนเข้า ม้วนเข้าไปเลยค่ะ ม้วนแล้วเราก็สิเอาไก่ใส่ ใส่ไก่กับใส่ทั้งหนังอย่างนี้เลยค่ะ ยัดเข้าไปในนี้เลยค่ะ ก็ดึงดึงดึง อันนี้มันอันนั้น ใบใบตองบ่ได้ลวก ลืมลวกใบตอง ก็เริ่มลวก ลืมลวกใบเตยว่าซั่น มันก็เลยแตก จริงต้องเอาไปลวก ลืมลวกเลยจ้ะ อันนี้ห่อให้เบิ่ง ชิ้นมันใหญ่โพดตัวนี้ เอา คือบ่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปทั่วเลยเด้อบาดทีนี้ แหน่ ก็เลยไปทั่วซ้ำบาดทีนี้ มันตัวใหญ่โพดอันนี้มันก็เลยใบตองมันแตก มันก็สิสอดลงจั่งซี้ <laughs> แต่อยากหัวเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมา น่ะ อืม บ่แม่นง่ายๆเด้อค่ะ ไก่ทอดใบเตย สอดเข้าไป เออ ได้แล้วเห็นบ่ โอ้ยเนาะ ก็สอดมาทางนี้ แต่ว่าหอมหอมเลยเนาะ ได้อยู่ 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 อืม อืม อันนี้เราก็สิแช่ช่องแข็งไว้ ใบเอาออก เดี๋ยวห่ออีกอันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวบ่ว่ามันอันบ่ได้ลวกมันก็ได้ อันนี้ล้างเรียบร้อย ยาวจักหน่อย เฮ็ดจั่งซี้ก่อนก็ได้ เฮ็ดเป็นวง เฮ็ดไก่ตอนใหญ่โพดมันก็เลยห่อยใบเตยน้อย มันก็สิสอดลงมาเลยจ้ะ สอดมันลงมาอย่างนี้ จึ๊บ เสร็จแล้วเราก็สอดนี้ขึ้นไป สอดอันนี้ขึ้นไป ก็ม้วนตัวนี้ลงมาอีก ปลายมันมา ตัดสั้นเกิน นี่ก็สิไปทอด เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทอดจ้ะ น้องสิมาเฮ็ดซอส ซอสกินกับอ่าไก่ ทอดใบเตยนะคะ น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสภูเขาทอง ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ ดำยางคักเด้อ ซอสพริก ช้อนพริกหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ไปได้สูตรเพิ่นมาจาก แต่ว่าเราบ่มีเครื่องครบคือเพิ่น ก็ใส่ ขิงทุบ ขิงทุบลงไปค่ะ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนค่ะ ช้อนใหญ่ๆ นี่เราก็ ให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ ขิงเราก็ทุบซะก่อน อันสูตรเรานี่บ่มีอัน ไม่มีซอสญี่ปุ่น เราก็สิใส่ซอสโซยา ซอสโซยาญี่ปุ่นก็ได้นะ ซอสหวานใส่ซอสโซยาญี่ปุ่นก็ได้ ซอสโซยา เอาไม่ได้เปิดฝาว่าซั่น ฝาไม่ได้เปิด ใส่ซอส โซยาญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ แล้วก็คน ไปเรื่อยๆแล้ว จนน้ำตาลละลายเลยค่ะ แล้วก็สิมา จัดคู่ กับ ไก่ทอดใบเตยนะคะ มันเป็นข้นๆเหนียวๆ แต่ว่าข้างบนมีอัน อะไรเบะ อันนี้เราสิมาทอดนะคะ ไฟปานกลางนะคะ ทอด ทอดไฟปานกลางนะคะ ทอดเสร็จแล้วเรามาจะจัดจานค่ะ น้ำจิ้มเขาใส่ง่า ง่าขั่วเลยค่ะ คั่วลงไปเลยค่ะ อันนี้คือ ไก่ทอดใบเตยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานเลยค่ะ แล้วสิมาแกะให้เบิ่งจ้ะ ไก่ทอดใบเตยนะคะ หอมใบเตยอร่อยมากเลยค่ะ ซอสใส่เม็ดงาคั่วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ อร่อยแซ่บๆ